เพราะภาพนี้ที่ทุกคนเห็นมันสวยงามมากๆเลยครับ จึงทำให้เธอคนนี้ต้องการมาเยือนที่นี่ เพราะทุกอย่างเกิดจากการลงมือทำครับ เราทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มเซฟคนเซฟช้างทำโครงการเมล็ดพันธุ์หญ้าให้กับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนมาแล้วสองครั้ง ซึ่งครั้งแรกภาพมันสวยงามมากๆครับ และสัตว์ป่ามาใช้บริการหลากหลายสายพันธุ์ แถมเยอะมากด้วยสิครับ จากครั้งแรกส่งต่อมาจนถึงครั้งที่สอง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับพื้นที่ และวันนี้คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา เธอผู้เป็นนางฟ้าของเหล่าสัตว์ต่างๆ เธอได้เห็นภาพความสวยงามที่เกิดขึ้นครับ จึงประสานงานมาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนและกลุ่มเซฟคนเซฟช้าง ขอเดินทางมาดูพื้นที่แปลงหญ้าจริงๆด้วยตัวเอง
เอามาถ่ายขี้ช้างกันไหม
ไป
แล้วอ้าวก็ก็ก็เป็นบทเรียนว่าถ้าโปรยครั้งต่อไปก็อย่าแน่นอย่างนี้
ใช่ครับ
สามร้อยไร่นี่มันสุดสุดสุดเห็นเห็นเลย
ทั้งหมดเนี่ยครับ
หมดนั่นเลย
ครับ แต่ก็มีโซนทางนี้ที่ใช้วิธีการถางร่วมด้วย ถางให้มันเป็น
แล้ว พอเราปลูกอย่างนี้ไอ้สาบเสือมันไม่มา
มันคุมมันคุมดีกว่าครับ คือถ้าเป็นลูซี่อ่ะผมต้องมาถอนด้วย อย่างเงี้ยถ้าเห็นกลางแปลงก็ถือว่าไม่ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ
หลังจากนั้นคุณหนูนาแจ้งว่าจะสนับสนุนเมล็ดพันธุ์หญ้าเป็นเงินจำนวน สองแสน บาท โดยขอสนับสนุนผ่านกลุ่มเซฟคนเซฟช้างครับ
นางก็จะทำไอ้ร้อยไร่นั้นให้นะคะ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มลงมือเลยมันจะได้เสร็จเร็วๆเขาจะได้กิน
ได้ครับ
เดี๋ยวเอ๋ก็ประสานนะคะที่ช่วยดูแลทรัพยากรของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นป่าไม้หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงนะคะ แบกข้าวของหนักแค่ไหนต้องตะลุยงานหนักแค่ไหนนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะคะแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะถ้าวันหน้าได้มีโอกาสมาช่วยกันอีกก็ก็ยินดีแล้วก็เต็มใจนะคะก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันให้ดีทำงานก็ระวังความปลอดภัยด้วยนะคะให้กำลังใจทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่เราเริ่มลงมือทำ ต้นแบบการดูแลเพื่อป้องกันปัญหาสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่เริ่มโตขึ้นและกว้างขึ้น แน่นอนครับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องในอนาคต เพียงแต่ว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหา ขอบคุณครับคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา เธอผู้มีแต่ให้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ช่วยกันดูแล ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนโครงการ ขอบคุณครับ